ขึ้นแม่แรงไม่ให้โช้คค้างนะครับ ฝรั่งนี่จะขึ้นลิฟต์ที่ปีกนกนะ แต่เมื่อก่อนคนไทยก็หาว่าฝรั่งโง่ครับ ปรากฏว่าโช้คค้างเปลี่ยนโช้คกันเป็นแถวเลยครับ แต่มันก็ไม่ได้ความผิดของ ช่างนะครับ แต่ว่าเป็นความผิดของผู้ผลิตรถที่ระยะยุบตัวมันมากเกินนะ พอยกลิฟต์นานๆแล้วปีกนกค้าง ปีกนกห้อยโช้คก็ค้าง วิธีแก้ปัญหาคือขึ้น ขึ้น ขึ้นอันนี้ขึ้นแม่แรงที่ปีกนกนะ แต่ยังมีบางรุ่นนะครับ รถ รถมินิขนาดเล็กนะ บางรุ่นนะครับ รถ รถ ไซส์ mini car นะครับ ก็คือ ปีกนกจะอ่อนนะ ขึ้นแล้วมันจะบิดนะครับ เราจะต้องเอาขึ้น ขึ้นแม่แรงที่ตัวถังก่อนนะครับ ข้างกีบ กีบข้างนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาแม่แรงดีดที่ ถอดล้อก่อนก็ได้นะ แม่แรงดีดที่หัวลูกหมากปีกนก ในกรณีที่ ปีกนกบางรุ่นนะมันอ่อนนะ ลองขึ้นดูมันจะบิด เราก็ต้องใช้แม่แรงสองตัวนะ ขึ้นตัวกีบข้างตัวแล้วก็ ดีดโช้คขึ้นไปตัวครับ แต่ตัวนี้ปีกนกแข็งแรงมาก สามารถยกได้ยกทีเดียวขึ้นทั้งล้อหน้าล้อหลัง ล้อหลังก็ลอย อันนี้ พอดีลูกค้ายังไม่เปลี่ยนยางครับ ยาง สับยางถ่วงล้อหน้าไว้หลัง สับยางก็ต้องถ่วงล้อเนี่ยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวสั่นนะ ขับไปแปดสิบเก้าสิบร้อยพวงมาลัยสั่น